สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกขจรกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกขจรของเราวันนี้นะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลย เป็นดอกไม้ที่เล็กกระทัดรัดนะคะ ด้านหน้าจะเป็นทรงลักษณะแบบนี้ ส่วนด้านหลังค่ะจะเป็นแบบนี้ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้นะคะ เราก็ใช้ริบบิ้นของจีนค่ะ ตาเซียงหุยนะคะ จะมีความแข็งนิดนึงนะคะ วันนี้เราใช้เป็นสีเหลืองกันค่ะ จะตัดออกมาสี่เส้นนะคะ ความยาวก็อยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตรค่ะ เราจะเตรียมกรรไกรเหรียญบาท แล้วเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้งสี่เส้นค่ะ มาตัดปลายให้แหลมทั้งสองด้านแบบนี้ เพื่อสะดวกในการลอดช่องค่ะ ต่อจากนั้นก็จะรวบริบบิ้นมาแบบนี้ให้เท่าๆกันนะคะ พอได้แบบนี้แล้ว เราจะพับลงมาประมาณ สิบ เซนติเมตรค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ สิบ เซนติเมตร และด้านบนนี้เราก็จะพับให้เป็นรอยค่ะ จะได้ด้านสั้นแล้วก็ด้านยาวนะคะ ต่อจากนั้นเราก็จะมาทำฐานสี่กันค่ะ โดยหยิบริบบิ้นออกมาสองเส้นนะคะ ให้ด้านที่สั้นที่เราพับนะคะ อยู่ด้านหน้า แบบนี้เลย ด้านนี้นะคะก็เป็นเส้นที่หนึ่ง และนี่ก็คือเส้นที่สองค่ะ เอาเส้นที่สองนะคะ คล้องไปที่เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามนะคะ จะคล้องข้างล่าง เส้นที่สองแบบนี้ค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ จะนำไปลอดช่องทางซ้ายมือของเส้นที่หนึ่งค่ะ นี่นะคะ ลอดมา แล้วก็กางริบบิ้นให้เป็นช่องเลยค่ะ แล้วเราก็เอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่สามนะคะ ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่สี่ ดันริบบิ้นเข้าไปค่ะ แล้วดึงให้กระชับนะคะ จะได้ฐานสี่เรียบร้อย ต่อจากนั้นค่ะ เราก็จะนำเอาเหรียญบาทนะคะ ที่เตรียมเอาไว้ วางไว้ตรงกลางของริบบิ้น ริบบิ้นก็จะเป็นคู่แบบนี้เห็นไหมคะ จะมีด้านสั้นแล้วก็ด้านยาว เราจะใช้ด้านสั้นด้านบนนะคะ พับลงมาข้างล่างค่ะ เส้นขวามือนะคะ พับไปซ้ายมือ เส้นข้างล่างนะคะ พับขึ้นข้างบน และเส้นซ้ายมือค่ะ จะนำมาลอดช่องตรงนี้ นี่นะคะ ลอดช่องเป็นการล็อกริบบิ้นค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ ต่อจากนั้นจะพลิกริบบิ้นมาด้านนี้ให้ดูริบบิ้นนะคะที่สั้นทั้งสี่ด้านค่ะ เราจะนำมาลอดช่องเป็นการเก็บริบบิ้นอีกรอบนะคะ นี่ค่ะเก็บแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บแบบนี้ไปให้ครบทั้งสี่ด้านค่ะ พอเราทำครบทั้งสี่เส้นแล้วนะคะ เราก็จะพลิกริบบิ้นมาฝั่งนี้กันค่ะ จะเริ่มต้นพับจากเส้นด้านบนคือเส้นนี้นะคะ โค้งปลายมาด้านหน้า แล้วจะเสียบเข้ากับช่องนี้ค่ะ นี่นะคะ จะทำริบบิ้นให้เป็นลักษณะนี้ แล้วเสียบเข้าไปในช่องนี้ค่ะ ดึงปลายก็จะได้ ในทรงลักษณะนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เส้นที่สองคือเส้นนี้ โค้งไปมาด้านหน้านะคะ แล้วบิดมา ให้ได้แบบนี้ เสียบในช่องถัดไปค่ะ ทีนี้ดึงค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ เส้นที่สามค่ะ คือเส้นนี้ โค้งมาด้านหน้า แล้วพลิกให้ได้ ลักษณะแบบนี้นะคะ เสียบเข้าไปในช่องถัดไปค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นที่สี่ เส้นที่สี่ก็คือ อ่า ไม่ใช่เส้นนี้นะคะ เส้นที่สี่คือเส้นที่อยู่ขวามือนะคะ คือเส้นที่สองนี้ โค้งมาด้านหน้า แล้วเดี๋ยวเราจะเสียบปลายด้านในนะคะ นี่ค่ะ ด้านในก็ ขยับตรงกลีบแรกออกมาก่อน เพื่อจะได้เห็นช่องนะคะ ช่องจะอยู่ตรงนี้ เสียบเข้าไปค่ะ นะคะ บางทีจะดูยากนิดนึง เพราะว่ามันจะมีสองเส้นบังนะคะ เสียบเข้าไปค่ะ จะมีกลีบที่สองบังอีกนิดนึง นี่ค่ะ ออกมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ดึงค่ะ เราก็ดึงทั้งสี่มุมเลยให้ เท่าๆกันนะคะ นี่ค่ะ ดึงให้สวยงามให้กระชับนะคะ แต่ไม่ต้องถึงกับแน่นมากนะคะ ให้มีช่องตรงกลางที่เป็นรูเห็นไหมคะ ต่อไปค่ะจะทำข้างบนนี่นะคะ เป็นกลีบข้างบน แต่เดี๋ยวเราขอตัดริบบิ้นส่วนที่เกินนี้ก่อนค่ะ เวลาตัดนะคะ พยายามให้เขา มีเส้นออกมาเกินนิดหนึ่ง เพื่อเวลาที่เรา สอดริบบิ้นนะคะ จะได้สอดง่าย ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำกลีบด้านบนกันค่ะ จะเริ่มต้นจากเส้นนี้นะคะ โค้งมาด้านหน้าแบบนี้ค่ะ ให้เป็นเกลียวเลย และโค้งมาอีกทีหนึ่งให้เป็นเกลียวสองเกลียวนะคะ แบบนี้ แล้วก็เสียบเข้ากับช่องด้านหลังค่ะ เวลาเสียบให้เสียบด้านหน้าของริบบิ้นที่มันเกินออกมานะคะ จะ ถ้าเกิดว่าเราไปเสียบด้านหลังก็จะไม่โผล่ คือตรงปลายจะไม่โผล่ ทีนี้เราดึงมาก็จะได้เป็นกลีบในทรงลักษณะนี้นะคะ โค้งมาด้านหน้าทำเป็นเกลียวเลยค่ะ เกลียวแรก เกลียวที่สองนะคะ หรือม้วนที่สอง เราจะทำเป็นสองม้วนนะคะ แล้วก็เอาปลายเสียบก็กับช่องด้านหลัง ทีนี้ค่อยๆดึงนะคะ เวลาดึงพยายามทำให้ตัวข้างหน้าเขาเล็กลง จะได้ดึงลงมาแบบสวยงาม นี่ค่ะ ม้วนเป็นเกลียวแรก เกลียวที่สอง เสียบกับช่องด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้ไปให้ครบทั้งสี่กลีบค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราก็มาจัดกลีบให้สวยงามกันค่ะ จะเป็นกลีบเลี้ยงนะคะ อยู่ด้านนอก แล้วก็มีดอกอยู่ข้างในนะคะ จะประมาณนี้ จากนั้นก็จะมาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนี้เดี๋ยวเราจะนำเอากรรไกรค่ะ มาตัดนะคะ ตัดให้ชิดเลยค่ะ และพอตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำเอาเทปใสนะคะ มาแปะตรงกลางเพื่อไม่ให้ตัวริบบิ้นเขากระเด็นออกนะคะ เราก็ได้ดอกขจรค่ะ น่ารักมากแล้วก็ทำไม่ยากด้วยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ